วิญญาณเจ้าสาวในเรือนไทย ในจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยมีเรือนไทยเก่าแก่ตั้งอยู่กลางป่าเรียกว่า เรือนไทยคุณยายทับ ซึ่งมีประวัติยาวนานกว่า100 ปีเป็นเรือนที่ถูกสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น แต่ที่นี่กลับมีเรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับวิญญาณของเจ้าสาวที่เสียชีวิตในคืนแต่งงานของเธอ เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อราว100 ปีที่ผ่านมาคุณยายทับเป็นหญิงสาวสวย และมีฐานะเธอได้รับการหมั้นหมายกับชายหนุ่มชื่อ คุณชายศักดิ์ ซึ่งเป็นคนดีและมีฐานะเช่นกันในวันแต่งงานของพวกเขามีการจัดงานเลี้ยงอย่างใหญ่โตที่เรือนไทยคุณยายทับแต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเมื่อคุณยายทับล้มป่วยกระทันหันในคืนวันแต่งงานเธอเสียชีวิตในคืนนั้นเองทั้งบ้านเต็มไปด้วยความเศร้าโศก หลังจากการเสียชีวิตของคุณยายทับเหล่าญาติและเพื่อนบ้านเริ่มได้ยินเสียงร้องไห้และเสียงเดินในเรือนยามค่ำคืนหลายคนเล่าว่าเห็นเงาของหญิงสาวในชุดเจ้าสาวเดินวงเวียนในเรือนบางครั้งก็ได้ยินเสียงเพลงไทยที่เธอเคยร้องเล่นในอดีต วันหนึ่งหลังจากที่เรื่องราวเงียบลงไปหลายปีหลานชายของคุณยายทับชื่อ คุณชายต้น ตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่ที่เรือนไทยแห่งนี้กับภรรยาของเขาคืนแรกที่พวกเขาย้ายเข้ามาคุณชายต้นได้ยินเสียงประหลาดเขาตื่นขึ้นมากลางดึก และเห็นเงาของหญิงสาวในชุดเจ้าสาวยืนอยู่ที่ปลายเตียงเขารู้สึกหวาดกลัว และรีบเล่าเรื่องนี้ให้ภรรยาฟังแต่ภรรยาของเขาไม่เชื่อและคิดว่าเป็นเพียงความฝัน วันต่อมาคุณชายต้นและภรรยาได้ไปสอบถามเรื่องราวกับคนในหมู่บ้านพวกเขาเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวของคุณยายทับและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนแต่งงานหลายคนแนะนำให้คุณชายต้นทำบุญและทำพิธีเพื่อให้วิญญาณคุณยายทับได้สงบ คุณชายต้นและภรรยาตัดสินใจทำบุญและเชิญพระสงฆ์มาทำพิธีที่เรือนไทยหลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่ได้ยินเสียงประหลาดอีกแต่บางครั้งก็ยังคงรู้สึกถึงความเย็นและเงาที่เคลื่อนไหวในเรือน ปีต่อมาคุณชายต้นและภรรยาได้มีลูกสาวชื่อ หนูนา เธอเป็นเด็กที่น่ารักและสุขภาพแข็งแรงแต่ในบางคืนหนูนามักจะพูดถึง พี่สาวชุดขาว ที่มาเล่นกับเธอในเวลากลางคืนคุณชายต้นและภรรยารู้สึกกลัวและตัดสินใจที่จะย้ายออกจากเรือนไทยในที่สุด เรือนไทยคุณยายทับยังคงตั้งอยู่ที่เดิมแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปอาศัยอยู่ในนั้นอีกแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเรื่องราวของวิญญาณเจ้าสาวก็ยังคงถูกพูดถึงและเล่าต่อกันไปในหมู่คนในหมู่บ้าน